สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บฝรั่งนะครับนะในสวนเนี่ยจะมีหลายอย่างนะ ปัจจุบันที่เก็บได้แล้วก็จะมีฝรั่ง มีชมพู่ นะครับนะส่วนกล้วยตอนนี้กำลัง เอ่อเป็นหวีแล้วต้องประมาณสัก สองเดือนนะกล้วยไข่ก็น่าจะได้เก็บเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีอ่ะเดี๋ยวตามมาดูครับ อันนี้เป็นฝรั่ง ผมปลูกมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ มี เฟิ่นหงมี่ มีหงจ้นสือแล้วก็มี อะไรนะอีกตัวหนึ่ง หงจ้นสือนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเฟิ่นหงมี่ก่อนนะเฟิ่นหงมี่นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ผมว่ารสชาติก็โอเคนะ นะอร่อยเหมือนกันนะ ดกเหมือนกันนะ นะอ่ะ อันนี้เรามาดูลูกแรก อ่ะเฉาะให้เพื่อนๆดูเลยนะ ลูกใหญ่ไหมฮะ นะ พอดีเก็บนะครับ อาจจะมีเสียง รบกวนนิดนึงนะฮะ สวยไหมครับ นะ อ่ะ อันนี้ลูกนี้นะไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้คือลูกที่เราจะเก็บกันนะ ถ่ายให้ดู คือเพื่อนๆหลายคนถามผมว่า ผมใช้ถุงอะไรห่อผมใช้ถุงเนี่ยนะ พลาสติกธรรมดานี่ครับเอาขุ่นๆหน่อยสีขาวหน่อยนะ แต่ถ้าใครที่อยู่แดดจะจัดเนี่ย ต้องใช้ กระดาษห่ออีกรอบหนึ่งนะไม่งั้นไหมนะผมมีให้ดูอยู่นะตรงนี้มันมันจะโดนแดดแค่แค่ประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยอยู่ข้างบ้าน นะผิวสวยอยู่นะครับ นะผมเก็บวันนี้เสร็จแล้วผมจะตัดเนี่ยเนี่ยตัดเลยเดี๋ยวแตกมาใหม่แตกมาปั๊บนะแตกมาแบบนี้เห็นไหมฮะตรงเนี้ยยาวๆผมโก่งมาเสร็จแล้วผมก็รูดใบ ก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ นะก็จะมีลูกติดมาด้วยเห็นไหมฮะเนี่ย นะมีกินทั้งปีครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูข้างล่างเนี่ยมีกินทั้งปี นะ เดี๋ยวตัดเลย เสร็จแล้วถ้ามันไม่มี นะลูกอื่นผมตัดนี้เลย ตัดปั๊บ นะเดี๋ยวมันก็จะแตกตรงนี้ แตกมาพร้อมกับ ลูกเลย อันนี้ก็ช็อตตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวใส่ถุงหน่อยแป๊บนึงนะครับ อันนี้น่าจะได้แค่ต้นนี้ได้สอง นะ ได้สอง <coughs> ตัวนี้เป็น หงจ้วนสือ นะ หงจ้วนสือเนี่ยต้นไม่ใหญ่ แต่ดกครับ นะเนี่ย มีห่อไอ้ที่มีห่อเนี่ย คือมันจะโหลดเกินไปผมก็เลยต้องทยอยตัดตัด เด็ดทิ้งนะ อ่ะมาดูฝั่งนี้ นะ นี่หงจ้วนสือนะ ต้นไม่ใหญ่อะแต่ว่าดก คือถ้าเราตัดปั๊บแต่ยอดมาเนี่ยคือนี่ ติดลูกเลยติดง่ายนะครับ แต่ว่าหงจ้วนสือเนี่ย มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราบำรุงมันไม่สมบูรณ์เนี่ย เมล็ดมันค่อนข้างโตเนื้อจะไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าบำรุงดีๆนะ ลูกจะค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็รสชาติเนี่ยผมผมชอบนะผมว่ามันเนื้อมันแน่นมันหวานนะครับ อ่ะ อ่า ยืนตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว ไปเอา อ่า ตรงนู้นเดี๋ยวรอตรงนี้นะดู อ่ะ ต้นนี้เป็น อ่า หงจ้วนสือนะครับ ไม่ใช่หงจ้วนสือ อะไรนะ เดี๋ยว ตื่นเต้น <laughs> อะไรนะ อันนั้นเฟิ่นหงมี่ หงจ้วนสือ หงเป่าซืออ่าอันนี้หงเป่าซือ <laughs> พูดเองงงเองนะครับ อันนี้ เพื่อนๆดูขนาดลำต้นมันเนี่ย เนี่ยขนาดลำต้นเนี่ยอันนี้ประมาณสามปีกว่านะครับนะค่อนข้างใหญ่ นะออกลูกดี นะต้นอันไหนที่เราห่อไม่ทันเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะมันจะมีแมลงวันทองเนี่ยมาเร็วมากนะถ้าเกิดว่าได้ประมาณสักเหรียญบาทเนี่ยไม่ใช่เหรียญบาทสักเหรียญห้าหรือเหรียญสิบเพื่อนๆห่อเลยนะถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยเนี่ย ไม่ได้แล้วนะเนี่ยข้างในเนี่ย แมลงวันทองมันเจาะเรียบร้อยนะครับ มีอีกหลายอันเนี่ยเนี่ย ต้องตัดทิ้งไงอย่างเงี้ยไม่ทัน นะไม่ทัน ครับ เนี่ยอันนี้ก็ตัดได้แล้วเนี่ย เนี่ยครับ นี่คือปลูกในเข่งนะอ่ะฝากถือให้หน่อย ใช้มือกล้องนะครับ อันนี้ก็ต้องรออีกประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย อ่ะอันนี้ อันนี้น่าจะได้แล้วเนี่ย คือถ้าเป็น หงเป่าซือเนี่ย ถ้าต้นยังเล็กอยู่นะครับ หมายความว่า เดี๋ยวถุงเขาเก็บนะ ถ้าต้นยังเล็กอยู่เนี่ย เนื้อมันก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคนะ แต่พอถ้ามันต้นใหญ่ อายุเยอะหน่อยเนี่ย เมล็ดจะเมล็ดจะไม่เยอะ เมล็ดจะเล็ก เนื้อจะเยอะ แล้วก็ฉ่ำนะครับนะ แต่ถ้าเป็น หงจ้วนสือเนี่ย เมล็ดจะค่อนข้างโตหน่อยนะ แต่เนื้อแน่นหวานนะครับนะ อันนี้ก็คนละแบบ นะ อันนี้กล้องเห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไร ตรงนู้นนะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยไปล้างเอา อันนี้เหมือน โดนเจาะหรือเปล่า อ่ะไม่โดน อันนี้มีรอยหน่อยเดี๋ยวไปล้างนะครับโอเคมีอีกไหม อันนี้ยังไม่ได้ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ นะได้กี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลูกนะ เจ็ดลูกนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ มันยังมี ที่ออกมารุ่นใหม่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมข้างบนเนี่ย นี่คือ ไม่รู้นับนับรุ่นเท่าไหร่นะมันออกออกเยอะออกบ่อยนะครับ เนี่ย ฝั่งเนี้ย คือกิ่ง กิ่งเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไว้เยอะก็ได้ เอากิ่งใหญ่ๆหลักๆนะ สักสี่ห้ากิ่งพอ นะครับอยากให้มันออกดีเนี่ยก็โน้มโน้มกิ่งนะอย่างผมเนี่ยมันเนื่องบนเนี่ยผมก็โน้มลงโน้มบนอย่างนี้ แล้วมันก็จะแทงยอดขึ้นไปแล้วก็ออก ออกดอกนะครับส่วน ทำยังไงให้มันออกดอกไม่ร่วง ติดลูกดีผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เพื่อนๆไปดูได้นะ นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่สูตรตายตัวนะมันขึ้นอยู่กับ การให้น้ำให้ปุ๋ยของแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน นะครับ อ่ะ อ่า เดี๋ยวอ่ะอีกต้นหนึ่งอ่ะ เอาตรงโน้นใจไกลไปไหมอ่ะอ้อมไปนู่นก็ได้อ่ะอ้อมอ้อมมานี่อ้อมมานี่ นะตรงนี้มีคนถ่าย ถ่ายรูปให้นะครับ ปกติคนถ่ายรูปก็ไม่เคยเข้ามาในสวนหรอก <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็น หงจ้วนสือ ไม่ใช่หงจ้วนสือ หงเป่าซือ ผมจะพูดผิดอยู่ตลอดเลย อันนี้ มันมีอยู่ช่วงปีใหม่ที่ไม่ได้อยู่หลายวันเนี่ย มันเนื่องจากมันอยู่ในในเข่ง ผมเคยพูดกับเพื่อนแล้วว่าข้อข้อเสียมันนี่คือ ต้องให้น้ำมันสม่ำเสมอ นะ แห้งไม่ได้นะ แห้งในใบร่วงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตายได้ ตอนนั้นเนี่ยมันไม่อยู่หลายวัน ใบมันก็เลยไหม้นะ ใบไหม้ร่วงกันหมดอะครับนะ ผมก็เลย รูดใบมันออกแล้วก็อาบน้ำมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะผมก็ปล่อยให้มันเลยสมบูรณ์เลยยังไม่ได้ตัดสักยอดเลยเพื่อนเห็นไหม มีแต่ยอดใหญ่ๆใบใหญ่ๆนี่คืออาการที่มันสมบูรณ์ นะให้ปุ๋ยให้น้ำนะจนมันสมบูรณ์พร้อมที่มันจะ ออกดอกอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ มันติดตั้งแต่ช่วงมันขาดน้ำนะ อันนี้จริงๆเอาได้ไหมเนี่ย น่าจะได้มั้ย มีอยู่สองลูกนะ คือพอเวลาเราให้น้ำเวลาให้น้ำไม่ไม่เหมาะสมเนี่ย ช้าเกินไปเนี่ยตอนที่มันติดลูกเนี่ยมันจะมีผลต่อรูปทรงของลูก เห็นไหม ลูกมันจะเบี้ยวๆแปลกๆอ่ะ นะครับเนี่ย โอ้โดน เผลอๆโดนแมลงด้วยมั้งเนี่ย เนี่ย ลูกมันจะทรงแปลกๆหน่อยนะแต่ลูกใหญ่ อ่ะใส่ในถุงก่อน อ่ะทีนี้มาดูต้นนี้นิดนึงนะฮะ ต้นนี้ มันมีติดดอกอยู่บ้างนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงบริเวณปลายเนี่ย ค่อนข้างดกเลย นะถ้าติดลูกจะใหญ่ต้นเนี้ยนะ ตอนนี้ถ้าติดเนี่ยลูกใหญ่เลย ขีบเลยก็ได้ นะผมเด็ดยอดมันแล้ว นะช่วยมัน ตัวไหนที่ออกดอกติดดอกเนี่ยก็คือขีบยอดช่วยเลย นะ เนี่ย เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า ใบมันสมบูรณ์มากคลังอาหารมันเต็มเลยนะ นะถ้ารุ่นนี้ รุ่นนี้ผมจะปล่อยมันก่อนนะ จนกว่าจะได้เก็บ พอได้เก็บปั๊บ พวกนี้ผมจะเอาเลื่อยตัดออกหมดเลยเนี่ยเนี่ยตัดเลย ตัดเลยตัดเลยตัดเลยเสร็จแล้วก็นับหนึ่งใหม่ นะครับนะเพื่อที่จะเอาดอก มันจะออกให้เรากินทั้งปีเรามีอยู่สามสี่ต้นเนี่ยเราก็บริหารเราว่าเราจะตัดต้นไหนช่วงไหนอะไรพวกนี้มันก็จะวนให้เรากินทั้งทั้งปี นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ